มาดูเหตุผลว่าทำไม ไรเดอร์ถึงบ่นว่าได้ยอดน้อยนะครับ มีแค่เหตุผลเดียวไปดูกัน นะครับ นั่งกดงานกัน ปกติการกดงานก็แล้วแต่คนบางคนก็ย่อจอครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้ นิ้วซอย ด้านขวาแล้วก็ ลูดนะครับ เออสามโลไม่เอาไปรับไกล
แล้วเมื่อกี้มึงไม่ไปอ่ะ แล้วบ่นว่างานน้อย
ก็มันไกลอ่ะพี่ โอ้โห งานสองร้อยกว่าบาท โอ้โหไปโป่งไอไปก็ต้องโป่งกลับ ไม่เอาดีกว่า
แล้วมึงไม่ไปล่ะ งานสองร้อยกว่า มึงก็รูดง่ายๆ
โอ้พี่ ไกลขนาดนั้น เดี๋ยวก็ต้องโป่งกลับอีก หางานกลับก็ยาก เสียเวลา เสียค่าน้ำมัน โอ้ งานมา สี่สิบสามบาท โอ้โห ร้านนี้รอนานคราวแล้วรอไปเป็นชั่วโมง
แล้วทำไมมึงไม่เอา แล้วมึงบ่นเงียบทำไม
โอ้ พี่ สี่สิบสามบาท รอเป็นชั่วโมง ร้านนี้ก็รู้ๆอยู่
มึงดูเวลานี่กี่โมง ตอนบ่ายสอง ถ้าแม่งนานอีกบอกแม่งปิดร้านไปเลย
นี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับ ที่ ไรเดอร์หลายๆคนบ่นว่างาน ได้ยอดน้อย นะครับ ก็งานใกล้มึงก็ไม่ไป ร้านรอนานมึงก็ไม่ไป งานบินสองร้อยกว่าบาทมึงก็ไม่ไป แล้วมึงจะวิ่งหาอะไรวะ แล้วมึงจะบ่นทำไมว่างานน้อยฮะ